สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมา ให้อาหารปลาค่ะ เช้าเจ็ดโมงเช้าอากาศดีดีวันนี้คงจะร้อน คงจะร้อนน่าดูเลย งานก็เสร็จไปวันละเปาะสองเปาะเพื่อนๆ ก็มีพวก กับข้าวที่เหลือ แล้วก็ ลำค่ะ จะมีลำแล้วก็หัวอาหารค่ะผสมกันมา ถ้าพี่ภาว่างๆพี่ภาก็จะไป ไปเอาพวก ใบชายาค่ะมาให้เขากิน หนูไปกินทำไมลูกเขาฉีดยาแล้ว น้องอ้อย อ้อยเอ้ย พี่ภาไปไหนก็จะมีน้องหมาตามไปด้วยทุกที่ค่ะ ในนี้ก็มีหอยมีมีปลาค่ะปลาเนี่ยหลายชนิดมากเลยเนี่ยแต่ปลา ปลาคาร์ฟพี่ภาก็เอามาลงด้วย เพราะตอนแรกถ่ายโบคลองไส้ไก่แล้วก็ เอาเขามาลงตรงนี้ ก็โอเคอยู่ค่ะเขาก็ก็ดู ดูแล้วเขาก็โอเคอยู่ในนี้นะคะก็ร่าเริงดี มีเพื่อนเยอะเขาคงจะคิดว่านะคะไม่รู้ว่ามันมีเพื่อนเยอะขนาดนี้ในโลกใบเล็กๆในคลองไส้ไก่ของเรา แต่ในนี้ก็อันตรายก็มีเยอะ คือปลาช่อน ปลาช่อนเยอะมาก พวกพี่ๆแกก็แก่แกก็เฒ่าแล้วแกก็ไม่ค่อยมาสนใจมา มาวางเบ็ดหรือว่าอะไรนะคะมันก็เลยยังอยู่แล้วก็แพร่ลูกหือ เจ้าประคุณลุนช่องเอ้ย ไม่รู้กี่คอกกับกี่คอกเนี่ยลูกยับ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 เต็มไปหมดเลย มันให้มันกินด้วย อยู่ด้วยกัน อันไหนอยู่ก็อยู่อันไหนไปก็ไป ถ้ามีปลาช่อนเยอะๆมันก็ กินลูกปลาไม่ว่าลูกปลาอะไรออกมามันก็จะกินหมด ยังไงได้ล่ะเพื่อนๆเอ้ย แวะมาให้ให้แบบนี้ประหยัดดีค่ะพี่ภาหุงข้าวเวลาหุงข้าวให้น้องหมาพี่ภาก็หุงเผื่อเขาด้วย ทำไมถึงบอกว่าหุงข้าวเผื่อน้องหมา หมาป้าเขามาอยู่ด้วย เนี่ยถ้าเราให้ลำไปหอย พวกหอย หอยจุ๊บหอยเชอรี่เนี่ยเขาก็ได้กินด้วยค่ะ เนี่ยตีน้ำบัวบัวอยู่ละปลาช่อน เดี๋ยวลุงแกจะทำสะพานให้พี่ภาพี่ภาได้มีสะพานเดินลงไปล้างไม้ล้างมือดีๆค่ะสำหรับวันนี้พบกันใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญทุกคนนะคะไม่ว่าคิดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะสวัสดีค่ะ